รักแท้คือแม่เรา แต่ถ้ารักเขาให้เขาเป็นแม่
ก็ย้อนเขาเป็นแม่เขายังถิ่มกูบักควาย ข้าแต่พระเจ้าใหญ่เด้อลูกหลาน ที่ลูกหลานได้มามื้อนี้มาขอถอนคำสาบานว่ากับผู้สาวนี่ล่ะว่าสิฮักกันจนมื้อเหมือนตาย แต่ว่าตอนนี้เขาถิ่มผมไปแล้ว ผมบ่อยากมีให้มีแบบมีบาปมีกรรม ติดตัวเขา ลูกหลานจึงมาขอ ถอนคำสาบานเด้อให้เขาค้าขายเจริญรุ่งเรือง
หาไอ้ผิวก็บอกออกเขียวว่องหมด ขาวตัว อย่างนี้ต้องซูม เอ้า ลูกพี่เล่ตัวนั้น มานั่งเฮ็ดหยังกูสู้อยู่นี่บัดนี้คือสอดขึ้นมาพี่เล่เนาะบัดทีนี้ นี่คือปวงมาฮอดพี่บัดนี้ลูกพี่ สาธุปู่ไม่เฮ็ดหยังเนาะบัดนี้ไอ้ ไม่เฮ็ดหยังอยู่นี่ไอ้
ผู้สาวถิ่มอ้าย
ผู้สาวถิ่ม
อ้ายก็เลย มาถอน คำสาบาน
มาถอนคำสาบาน ต่อหน้าองค์พ่อใหญ่ปู่ใหญ่เฮานี่บ่
เออ
เป็นหยังผู้สาวถิ่มอย่าไปเสียใจไอ้อย่าไปเสียใจปานนั้นผู้สาวมันมีเยอะแยะบ่สิ้นไรไม่ตอก รักแท้คือแม่เราแต่ถ้ารักเขาให้เขาเป็นแม่
ก็ย้อนเขาเป็นแม่เขายังถิ่มกูบักควาย
ย้อนเขาเป็นแม่จังถิ่ม
เออ
อย่าไปเสียใจไอ้ถอนคำสาบานแล้วไปนี่ถอนกับ ยิ่งพ่อปู่ใหญ่เฮาไปแล้วไป
ถอนแล้ว
เรียบร้อยแล้วเป็นว่าบอกกล่าวเพิ่นเรียบร้อยแล้วแม่นบ่
ถอนแล้วก็เลย
ไป
กูไปถอนคำสาบานมาแล้ว กูก็เลยมาถอนเหล่าต่อ ถอนให้มันกะเจียงไปเลย
ถอนแต่เราเด้อไอ้ อย่าถอนเขียวน้องเด้อ มันสิเกี่ยงกันให้มันเกี่ยงแต่เราซะอย่าให้เขียวน้องเกี่ยงตัว ซ้ำนี่ก็บ่แฮง สะอุกสะอุยเนาะเพิ่น ถอนวะนี่เอา พูด ถอนคำสาบานนี่ถอนเราอันใดมักก็กระโดด ว่ามันถอนเราหลายกว่านี่
แซ่บคือเก่า
ให้น้องถามให้เถอะเป็นยังไงกะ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 นั่นเห็นบ่ไม่สิติดมาอีกบ่ที่นี่เป็นยังผู้สาวคือถิ่มไอ้เอาให้น้องถามเนี่ย
เขาว่าอ้ายมันบ่ดีอะ อ้ายมันคนขี้เหล้า อ้ายมันคนบ่มีเงิน
อ้ายสิไปเสียใจเฮ็ดหยัง อันเขาบอกมาแล้วมันถืกความเขาหมดแหม
มันก็เป็นความเขาเนาะ บ้า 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 บ้าไปแล้ว
ถ้าแม่นความเขาก็ยกอ้ายมาที่นี่ บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว
ผู้ใดบ้า บักห่าเอ้ย
บ้านำกันตั๊วเนาะ บ่บ้านำน้องบ่
มึงบาปมื้อนั้นมึงเอาไปเสี่ยงไอ้ดิ
บ้าไปแล้ว
มึงเอาไปเสี่ยงไอ้อยู่มื้อนั้น
เอาไปเสี่ยงอีหยัง
กะว่าสิสู้นำกัน สู้ผู้เดียว
บ่ได้เด้อ ไอ้บ่
ตายแล้ว